ตำส้มตำค่ะวันนี้ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ใส่พริกไม่เยอะค่ะ เผ็ด ไม่กินเผ็ด แต่ชอบใส่กระเทียม มันหอมดี ใส่กระเทียมเยอะๆ ว้าย อันนาสาวยโสเด้อจ้า โอเค พริกเสร็จแหลกแล้ว ใส่มะกอกค่ะ ใส่มะกอก เคี่ยๆ หน่อย ใส่เยอะๆ ชอบกินมะเขือเคี้ยด้วยนี่ ข่อยนะ <laughs> อันนาได้มากินบะเขือ บะเขือ เขือเคี้ย บะเขือธรรมดาก็กิน เวลาใส่ตำบักหุ่งนะ แต่เวลากินดิบๆ ก็ไม่กินนะคะ มันหวานเลี่ยนๆ ยังไงไม่รู้ ใส่อีก อันนี้บะเขืออิหยังเขาเอิ้นอิหยังกะบ่รู้ มะเขือเทศธรรมดา เออ มะเขือเทศธรรมดา ใส่ไปสองลูก มะนาว ปลาร้า ว้าย หอม หอม โอ๊ย น้ำลายไหล แซ่บ อันนาจะมากินเปรี้ยวๆนะจ้ะ แบบเปรี้ยว เปรี้ยวนิดนึง อันนาจะไม่ใส่ชูรสเด้อ เพราะว่าชูรสในอะไรนะ ในน้ำปลาร้าก็มีเยอะแล้ว ถ้าเกิดมันไม่นี่จริงๆ อันนาจะใส่น้ำตาลไปนะ หน่อยนึง ชิม ขาดปลาร้า แกงเห็ดผึ้งใส่ผักติ้วจ้า ป่นปลา แล้วก็ส้มตำ เที่ยงนี้มากินข้าวนำกันเด้อจ้า แซ่บๆ กินใส่ผักกะแยงความแซ่บ
อิ่มเลยครับ คือใส่ต้มหูใหญ่เลย ผู้ใดคือใส่ต้มหูใหญ่แต่เถอะ เจ้าน้องมายังไง
อ๋อ
เอาไปตักเขาจะเต็มอยู่ดิ
ไม่ยัง แกงเห็ด จะอิ่มละ อิ่มแล้วจ้ะ อิ่มละ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามคลิปด้วยนะคะ